ร้านไหนอร่อยคุ้มๆพวกฉันที่เคยพลาดนี่พวกแกเอ้ยวันนี้พวกฉันก็อยู่อำเภอขามสแกแสงบ้านฉันนั่นเดก็ร้านนี่เลยล้านวิวตำแซ่บพาแม่นายมาคุยงานมาปาร์ตี้กับเดอะแก๊งเขานั่นเดร้านเขาน่ะอยู่ในอำเภอขามสแกแสงห่างจากตัวเมืองโคราชมาหกสิบกิโลใครจะมาเดินร้านเขาอยู่บ้านริมบึงอยู่อำเภอขามสแกแสงทางไปบ้านหนองจานใครจะตามพวกฉันมาตั้ง จี พี เอส เลยตั้งไปบ้านหนองจานก็ได้ทางเขาล่างเขาจะมีศาลาเหลืออยู่หน้าปากทางแล้วก็ขับเข้าไปในซอยประมาณร้อยเมตรถึงเลยร้านอยู่ขวามืออยู่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านริมบึงนั่นแหละพวกแกเอ้ยถ้าใครไปไม่ถูกอีกก็ทักมาถามพวกฉันก็ได้เดี๋ยวพวกฉันจะบอกทางพวกแกอยู่ดอกที่นั่งก็อายังหลายนั่งได้เป็นร้อยคนพร้อมกันน่ะก็ดูเก้าอี้เขาอะไรเรียงกันแต่ผึดวันนี้ก็พาแม่นายมาประชุมอินฟูโคราชพวกแกเอ้ยนานๆที่ปักกันนัวตุ้ยเท่ๆร้านนี้ราคาอย่างถูกเด้อสี่สิบห้าสิบบาทเมนูก็อายังหลายมีถมถือถมถีวันแนวอินฟูโคราชมีแต่สายกินต้องหนาวันนี้ที่มานี่นะของมันก็ต้องเต็มโตแอดแตดแบบนี้นั่นดิวันแนวพากันสั่งตะพืชตะพือมีแต่แนวหนากินดาอันนี้ก็ปลาทับทิมลุยสวนก็น่าอร่อยปลานิลหนึ่งมะนาวก็ของแท้หรือจะเหลาหอยโข่งปูนาก็ไออย่างเปียะแต่ละอย่างแต่ละแนวมีแต่แนวนากินก็กับเข้าบ้านฉันเนาะบ้านเกิดพวกฉันและเดี๋ยวอำเภอขามสแกแสงแล้วร้านนี่นะพวกฉันมาไออย่างบ่อยคลิปแรกที่พวกฉันมารีวิวกับร้านนี่นะเดร้านวิวตำแซ่บปีนึงผ่านไปกลับมาใหม่มา confirm ให้พวกแกดูว่าร้านเขาน่ะอร่อยคือเก่าไม่ว่าจะเป็นปลาทับทิมลุยสวนรสชาติไออย่างทีเด็ดปลาก็ตัวไออย่างใหญ่หรือจะเป็นเหลายกทะเลจานใหญ่นี่นะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทยกมาทั้งทะเลนะพวกแกเอ้ยแม่นายฉันบอกว่าอร่อยหม้อลองปลาเขาอย่างหอมปลาเข้าสู่ร่างกายแม่นายฉันมีแรงเถิดเกียรไม่บรรยาบรรยังเลยนะใครจะตามพวกฉันมาจันทร์ถึงเสาร์ร้านเขาเปิดเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นวันอาทิตย์เปิดเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มวันอาทิตย์จะปิดดึกกว่าเขาจะหน่อยวันครอบครัวเนาะแล้วร้านเขาจะหยุดวันที่สิบหกของทุกเดือนแล้วเมนูนี่นะแม่นายฉันแหละยังชอบทำไมเราก็เขาใช่ไก่บ้านแท้ๆนั่นดิเนื้อมันจะไอ้ยังแน่นวันนี้ไก่บ้านมันออกกำลังกายหลายเนื้อมันก็เลยแน่นนั่นดิมันก็เลยอร่อยกว่าไก่พันเนื้อสามชั้นทอดน้ำปลาน้ำจิ้มเขาก็อย่างทีเด็ดจี๊ดจ้าซาใจดีแท้ๆปกติก็กินแตะกุ้งแช่น้ำปลาวันนี้ไปจัดแซลมอนบวกกุ้งแช่น้ำปลามาเสียงว่าอร่อยหม้อรองของแท้แน่นอนรวมแก๊งอินฟูโคราชสายกินครับเขาก็จะมดกันไหนหรอสั่งแบบตะพือตะพือเนาะอันนี้ก็ปลานิลหนึ่งมะนาวไอ้ยังอร่อยรสชาตินี่บอกเลยว่าของแท้หาตัวจับยากอยู่ดอกล้านวิวตำแซ่บนี่นะล่างก็บอกเลยว่าตำแซ่บจะขาดสมตำได้ยังไงเหรอก็พากันจัดมาเลยแล้วตำถาดล้านวิวอร่อยเครื่องไอ้ยังแน่นอินฟูโคราชแต่ละคนกินไอ้ยังได้อร่อยแม่อร่อยแม่นายฉันซื้อปลาร้าล้านวิวกลับไปกินนะของแท้ไหมเหล่าใครสนใจสำรองจองโต๊ะตามนี่เด้อใครทักแชทไปเข้าไม่มีเวลาตอบดอกให้โทรไปเอาอร่อยเครื่องแน่นราคาถูกต้องร้านนี่เลยล้านวิวตำแซ่บมาเถอะมาลองกันเด้อพวกแกเอ้ย